ตอน เฮลิคอปเตอร์มารับแล้ว ร่วง มันทุบมันทุบสามลำ แต่มีอยู่แค่ลำเดียว หรือว่าลำอื่นไปตกอื่น
ถึงเกินร้อยปะ
มีนะ กูลงสามชั้นนะ
เอ้ย กูลงดันโกดัง
ไอ้บ้าเอ้ยปืนพก เมื่อกี้เห็นร่มมา
ดาดฟ้าเพื่อน หนึ่งถ้ามึงน็อกกูไปช่วยไม่ได้เลยนะเพื่อน
เออ มันยิงกูหลายทางอย่างเลยวะฮะ
Watch out!
สามชั้นก็มีแล้ว วะ
Number four, number four, follow me, follow me.
ดาดฟ้าตาย
เอ้ย number three, number three.
โอ้ยค้าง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 ดาดฟ้าตายแล้วดาดฟ้าตายแล้ว ตรงกูมาชิดแล้ว
Watch out!
เฮ้ยโกดังมีเหรอออมโกดังมีนะ
Number four เอ้ย number three, follow me.
อันนี้ออกนอกประตูมาได้ไงวะเนี่ย
โอ้โอ้
กูจะไปช่วยไงวะเนี่ย
ให้กูวาร์ปว่ะไอสัตว์ โคตรวาร์ปเลยทีนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหอย่างวาร์ปอ่ะโอ้ I I sorry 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 I am ping. เอาวะเอาวะ
โดดจะโดดทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวว่ามึงว่าไง วันนี้แล้วไอสัตว์ทั้งสองไอดีเลย
จะคานหนีไปไหนวะฮะ
เอาจังวะเพื่อน
เอาดิ
อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะ
โอ้ยเบอร์สี่ยังรอดอีกเหรอวะ กูเพิ่งเห็น โอ้ พาไดกูจะมีไหมเนี่ย ไอ้อะไรมีมอเตอร์ไซค์อยู่เฮ้ย
ไม่มีตัววิ่งตัวหนึ่งคนนั้นน่ะตัวหนึ่ง สองตัวตัวหนึ่งตัวหลังด้วย
ไอ้เหี้ยตัวหลังไม่น็อก
ลาก่อน
เจ็บหนัก เจ็บเจ็บ
เน็ตได้ปะ
ฉันรู้นายเจ็บแล้ว
ชิ้นหินน่ะแล้วเน็ตแล้วเพื่อน ง้างเลยแล้วกูว่าง้างได้แล้วนะ
ไม่มี กูไม่มีเลย ไหนวะ
เพื่อนอะไรวะน่ะ
โอ้โห
โอ้โหแต่หนึ่งต้องมาขวาเพื่อน
แม่กูนี่ไงเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอยู่ไกลไง
โอ้โห
Hello my friend
Number four.
Hello I don't kill me Help
बढ़िया खेल रहा था भाई,
Don't kill me.
I
बढ़िया खेल रहा था,
I I I kid you
เออ
बढ़िया खेल रहा। Bro, you played well.
Help ว้า รีบยิงกูเลยไอ้เหี้ย ลงรูนก็ได้ ทำหรอวะ
ไปก็ได้ไปเลย
เพื่อนจะตายกูเพื่อนด่าเราเหี้ย
ลงได้หมดครับ
ไอ้ชอบจริงๆอะคำนี้ชอบจริงอะคำนี้
ลงไหนก็ค่าเท่า ไม่ครับลงไหนก็ได้ครับค่าเท่ากันครับผมลงไปผมก็ตายคนแรกอยู่ดี
ไอ้
เพื่อนเดี๋ยว
เพื่อนอย่าเพิ่งท้อแท้ ลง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 ตรงนี้นะ
รอบนอกก็ได้
เท่ากัน ทิ่มเลยเหรอเพื่อนมันจะดีเหรอเพื่อน
นี่ลง ลงตรงที่ mark นี่
<coughs> แล้วทำไมผมยังลอยอยู่บนอากาศ
เฮ้ย โอ้โห snipe เลย
อุ้ยโดนด้วย
นายจะนี่อย่าโดนโดนปะล่ะ
โอ้โหโดนด้วยโดนจริงๆโดนโดนโดนทั้งแปะแปะ
เอาเม็ดหนึ่งพอ แกปวดไปก่อน
แก้แก้กระหายคลายร้อน
วิ่งทางนี้ มานี่เลย
โอ้ยหายแล้วปืน
<laughs> ทำไม
นี่มันวิ่งมาชิดเหรอตัวหนึ่ง
เราไม่มี
ไม่รู้
ใช่พี่วิ่งมาคิดอยู่
คิดแล้ว
ชิดไหน
อ่า
Fall back to safe zone.
เฮ้ยทางกูมาวะออม สองตัวเลย บอทอีกเวน สูบ
มียาป่ะครับเฮ้ยมันอยู่นี่
สูบจะไปชาร์จทางไหนนะ
Watch out!
ใครวิ่งตามกูอยู่วะเนี่ย ไปช่วยเพื่อนก่อนไปวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน เอ้ยมันลงรูมันดาวมันดาวลงรูเอ้ยบนด้านฟ้าด้านฟ้า
ยิงบอท
ด้านฟ้าน็อกด้านฟ้าน็อกซ้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มุมจอ
อย่าไม่มีเด้อ
ขึ้นยิงพี่คือต้องขึ้นยิงข้างบนต้องขึ้นยิงข้างบน
มันคานมันคานไปแล้วเลย
มองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายมา
วิ่งถอยได้ไหมวิ่ง
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนมันกำลัง
Marked a location.
เพื่อนมันกำลังขึ้นไปช่วยพี่
ยาแป๊บหนึ่งครับ
ด้านฟ้าอยู่ ด้านฟ้าสองตัว เสานี้เสานี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
เฮ้ยกูน็อกไอ้สัตว์
โดนอะไรอ่ะ
โอ้โหเบอร์สามขึ้นมาหน่อยครับ รถไฟ
เอาอีกหนึ่ง
แป๊บนะแป๊บนะ ลงมาได้ปะ
กลางกลางมากลางมากลางอย่ามา
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขาดไปเดี๋ยวขาด
กลางมานะ
โอ้โหแม่งวิ่งมาเต็มเลยว่ะเพื่อน
มันเข้า เข้าประตูมาแล้วชั้นบนชั้นบนมันอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนรอได้รอได้
Marked a location.
น็อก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  ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ใจเย็น ไอหัวเคียงนี่หว่า
กูยิงน็อกไปหนึ่งอ่ะกูยิงน็อกไปหนึ่งอ่ะตรงกลางอ่ะ
เออ
น่าดึงได้ละ
ได้ได้ได้
น่าเข้าไปในหลุมดึงกันในหลุมมันมากี่ตัวออมตรงที่มึงเล่นกันเมื่อกี้
ตัวเดียวตัวเดียวมันยิงกูละ
โอ้ยเกือบน็อกไอ้สัส ออมกูดึงเลือดนะ
เพื่อนมีกระสุนฟ้าป่ะครับมีกระสุนฟ้า
พี่มันมีตัวนึงอยู่
กระสุนฟ้าข้างบนมีอยู่อะ
เสียงกูได้ยินเสียงตรงไหนวะอ๋อไอ้ควาย
กำแพงกำแพงน็อกหนึ่ง
วายเนาะ
Watch out!
กำแพงน็อกหนึ่ง กำแพงนั้นมีสองตัวนะระวังนะออม
อ๋อไอ้สัตว์เพลงนี้นี่
ออมคานกลับมาได้ปะ
ได้กูหลบได้กูหลบได้เพื่อนเพื่อนเอ้ยเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งต้องมาดันกู
ได้ได้ได้
น็อกแล้วน็อกแล้วเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึง
สวยสวย
มาหากูอีกตัวด้านฟ้าด้านฟ้า
ดาดฟ้าดาดฟ้าตัวหนึ่งเดี๋ยวกูลงมาครับ
ไอ้เหี้ย
โอเคหมดหมดหมด
หมดหมด
โหอะไรวะ
ต้องลงแล้วกู
ออม ดาบอยยังเลย
เออไอ้สัตว์ เล่นดีนี้แม่งไม่เอาอะไรที่เลยเว้ย
<laughs>
ใช่วิ่งใส่อย่างเดียวเลยกูไม่สนยี่เลย
เฮ้ยของเหลือถึงกูมั่ง หายาให้กูดีกว่า
เออเออกูมีอยู่เอาดิ อย่าน้ำไปด้วย
เราดูเครื่องบินตกครับทุกคน
ปลามาหรือวะ
เครื่องบินเครื่องบินจะตกแล้ว
ไม่ไม่มันไม่ได้ปามันใช่ไหม
เอ้ยไม่ตกวะมีคนขับบอกว่าอยากเห็น
ทำไมมันมัน มันขวา
เครื่องบินไม่มีคนขับมาได้ไงวะ
ไอ้เครื่องบินโล่งไอ้สัส
<laughs> ล่วงเลย <laughs> อ๋อได้ยินละ
ไม่ได้ยิงอยู่แต่
นี่อย่างยี่สิบสี่ยิงด้วยอะ ในโล่งๆอะออมเห็นปะต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เห็นปะ
เออ
ออนคานออนคาน
น็อกตัวหนึ่ง
คานคานลงมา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 
น็อกตัวหนึ่ง
กูว่าแล้วเพื่อนน็อก
เออ
เหี้ย มันขว้างหินใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนเพื่อนกูตาย
มันช่วยเหมือนกันมันช่วยเหมือนกันตัวหนึ่งเออ
แต่มันโดนมันโดนหลังมันโดนหลังยิง ทำไมกูยิงไม่น็อกวะหลังก้อนหินออมในหลังก้อนหินไปเลย
เจอ เออเออกู เจอเนตปีศาจกู
เออ เดี๋ยวเพื่อนมันต้องวิ่งมาดึง หลังต้นไม้เขาเจ็บมากเจ็บมากออม ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
อืม
โอ้แย่งกูหมดเลยวะ
เจอรีเฟกกูเข้าไป เจอรีเฟกกูเข้าไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
บนทางโน้นทางโน้น โอ้โหรัดบอทกูด้วย
โดนลาดไอ้สัตว์
รัดบอทกูด้วยได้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  เก็บของอย่างหิวโหยไอ้สัตว์ น่าจะโซนบนเขา ออมออมหน้ากูในบ้านในบ้าน
เดี๋ยวไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เดี๋ยว
ในบ้านน็อกหนึ่ง
ไม่ได้ ครับ
น็อกหนึ่ง
ตัวกูเนาะ
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงกูเคลียร์ตรงกูเคลียร์ โอ้ย
เออตัวกูตายแล้ว
ออม
อ้าว
นี่อะไรวะเนี่ยตัวหนึ่ง
เครื่องบิน
<laughs> เขายิงกันอยู่ของใจเย็นดิฮะ
ตอนหนึ่งบนเขาจะยิงปะเนี่ย
เออมันกูเคลียร์หมดแล้วกูเคลียร์หมดแล้วตรงที่เคลียร์หมดเลย
ข้ามมันไหม มันชุบได้ชุบได้ ชุบได้ชุบได้อยู่นิ่งๆโอ้โห เพื่อนนะอยู่นิ่งๆโอ้โห มันจะชุบติดอยู่แล้วเพื่อนอยู่นิ่งๆ drop ยาแล้ว อะไรวะ พันยาเล็กก่อนนะครับพันยาเล็กแล้วพันยาใหญ่
แผ่นแผ่นแผ่นเขียวแผ่นเขียวพันแผ่นเขียวพันแผ่นเขียว พันแผ่นเขียว
เอา
เพื่อนพันเพื่อนพันยาเพื่อนพันยาเพื่อน เพื่อน
มันปิงมันปิง
พันยาพัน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 เพื่อนวิ่งเข้าวงก็ได้เพื่อนวิ่งไปเลย
อ่าโอเค ปิงเพื่อนบอกว่าปิงว่ะตัวหนึ่ง
เออกูกูกูรู้ละเน็ตกูได้ยินเสียงละ ออมเซ็ตของเลย แล้วเพื่อนพวกมึงวิ่งตอนนี้
โอ้โหน้ำมันไม่มีคน
กลัวเพื่อนกูล่วงกลัวเพื่อนกูล่วงแน่ พันดึงยาใหญ่ด้วยโอ้ยรอด
ไอ้สัตว์รอดแล้ววะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอ้โห
แต่เสียงเขาช้า
เมื่อกี้เพื่อนตะกระตุกมากเลยเพื่อน
ไม่ไหวมันหอมมันกลิ่นมันหอม
มันเพิ่งเคลียร์กันเสร็จเลยเพื่อน
มันน่าจะวิ่งอ้อมมาทางนู้นแหละไม่น่าจะมาทางเราละ
มอไซค์จอดอยู่
รอก่อนออม
มันมันมันวิ่งขึ้นไปแล้วเพื่อนมันไม่เห็นเราเว้ย ไม่ได้โฟกัสเลย
แต่เมื่อกี้เรายิงไงนี่ไง เขาเจ็บเลยเขาเจ็บเลย
เจ็บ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 
ออมออมวิ่งออมวิ่งออมวิ่ง น็อกหนึ่ง ออมทางกู
รอแป๊บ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 ดูเน็ตอยู่
ออมออมออม
Watch out!
นอนอยู่นอนอยู่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ออมออมขึ้นไปแล้วออมขึ้นไปแล้วออมขึ้นไปแล้วหลังหลังหลัง
Marked a location.
หลัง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 
เออ
เพื่อนเพื่อนยิงเบอร์สาม
ไม่เห็น
เบอร์สามดึงได้ดึงยาดึงยาเพื่อนดึงยาก่อน
เพื่อนกลับมาชุบกันก็ได้ มาชุบผมก่อนก็ได้มาหนึ่งเบอร์สามโลโลเบอร์สามเบอร์สามโลโล ผมผมโอ้โหเพื่อนเพื่อนต้อง speed แล้วเพื่อนเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหสัตว์
มันมาละ
มันชุบเหมือนกันเพื่อน
ไม่ทันว่ะ ทันแหละ ออมรอเล่นนะ
ปั๊มยาอยู่
เออรอเล่นเลยรอเล่นกูไม่กูไม่ดึงยานะ มาแล้วออม
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไม่ใช่ว่ะสัตว์ซ้ำก่อนดิเพื่อน เป็นหนึ่งมึงต้องชุบกูก่อนเพื่อน
มึงอยู่ไหน
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
เพื่อนอยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉยอย่าคานอย่าคาน
ไหวไหม
มันดึงเพื่อนมันมันน็อกเหมือนกันใช่ไหม
เออมันน็อกสอง
ใช่
ออมระเบิด
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์คิวเดนหนึ่งเอง
เฮ้ อะไรวะ